ซื้อออกเต็นท์มาใหม่เลยขนนั่น
แม่น
กางขวมตัว
คือออกก่อน อ่ะ
ป๊าด เต็นท์ดีกว่าของข้อย เท่าใดเกาะหลังนี่
พันแปด
พันแปดก็บ่แพงล่ะเนาะ ไปซื้ออยู่ไส
อยู่โรงเกลือสระบุรี
อืม
ฮะ
พันแปดนั่นแหล้ว ซื้อราคา ถ้าไปซื้ออยู่ร้านเขารู้ว่าเท่าใดนี่
เท่าไหร่
อันนี้สองคูณสามบ่ สอง
สองคูณสาม
เออ สองคูณสาม ซื้ออยู่ร้านเขาก็สองสองพันพู้นแหล้ว
โอ้ สามตัวผมทีเดียว หรือเปล่า
สองพันพู้นแหล้ว
ท่านได้ขึ้นแล้วนี่ท่านได้สุดแล้วนี่
ดึงอีก
นี่นี่ท่านได้สุดทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านได้สุด
ขึ้นใส่
นี่นี่ท่านได้สุดด้วยนี่
อีมีนบอกเพิ่นแหน่กางแหน่
เอาอันนั้นซื้อก่อน เอาซ้ำมันแหละ จะเพิ่งเอาอันผ่าใส่ก่อน
เอาผ้าใส่ก่อนแหม
เอาผ้าใส่ก่อน
ว่าเป็นหยังพาพาเดี๋ยวขึ้นใส่รถได้อยู่
อ๋อ เลาขึ้นหลังคารถ
ว่าเพื่อนผ่ามันอาจมันแคบกว่าอันนี้มัน
แม่น เราเอาผ้าคลุมก่อนแหมอ้าย มันจั่งยืดแล้ว
ก่อนเลยจัง
ตึงใกล้กันแหม
แต่เนี่ยท่านท่านได้สุดได้เลยนะมอน เนี่ยดันขึ้นก้อนเนี่ยท่านได้สุดได้นี่
แม่น
แบบไหน
เนี่ย ท่านได้สุด แมน
ต้องดันตรงกลางแหมอ้าย นี่แหมดันตรงนี้แหม เห็นแต่เขาเฮ็ดนี่ไหม นี่ ในตอนตรงเนี้ย
อ่าออกก่อนบอล
เนี่ยดันตรงเนี้ยขึ้น เห็นเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดผู้เดียวอย่างนี้เลยเฮ็ดง่ายง่าย คนกางเต็นท์
คือว่าจังซั่น บัดกลางอยู่บ้านมันคือง่ายตายแม่มันแต่บัด
มันฝืด มันมัน มัน มันใหม่อยู่ มันถูกน้ำมันเลยฟิตอ้าย
แม่นบ่
ของใหม่มันเลยฟิตแหม เอา
บอลไปดึงทั้งนั้น
เออ ต้องดึงคนละมุม บ่ดึงขึ้นผู้ละมุมแหม เอา เอา ได้บ่น้อ
เปีย
มันต้องขึ้นมาฮอดพี่หูหูมันอยู่
บอลกับปลดติล่ะมันล็อกไปอยู่
โอ๊ยร้อน
อย่าไปอ่านขึ้นปลดลง อ่าอ่านขึ้น
มันบ่ขึ้นนี่แหล้ว มัน มันฝืดแหม มัน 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 มันบ่แม่นเหล็ก มันเป็นพลาสติก
อ่ะ เอาดึงออก
มันฝืด ฮะ เออ ต้องให้แม่ใหญ่กุ้งมาจัดการ เลาเป็นผู้เชี่ยวชาญ มันฝืด
เอาลักเสากลางก็บ่ใส่
สิใส่อยู่
อันเด อันเด
ว่าเป็นหยังมันยืนทั้งรถได้อยู่
นั่นเด แม่ใหญ่กุ้งคือเฮ็ดง่ายแท้
โอ้ยเนาะ แล้วยกตัวใดก็ว่า เนี่ย
เออ ยกตัวกลางแล้วก็ดันนี่ขึ้น อุ้ยอันนี้สองคูณสองตัวนี้
สองคูณสองจะยกง่าย
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นของ
โอ้อันนี้สอง
พี่มอดน่ะผมไม่แนะนำมันต้องเป็นสองสองคูณสาม
แม่นมันจังขอบรถ
มันยังครอบรถคือครอบสองคูณสามมันจะพอดีรถเลยจะสองคูณสองมันจะบีบรถไว้
ใช่ ใช่
มันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะว่าถ้าจอดอยู่นอกอยู่แล้ว
ยกขึ้นที่ละบอลยกขึ้น
อืม
ยกขึ้นนิด บ่บ่บ่
คือเธอราคาก็ได้เอ้ยไม่ได้ไปนั่นนี่
ต้องถามแม่ยายกุ้งแม่ยายกุ้งเลาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
มันมีอยู่สามล็อก
เอาสุดเลยดิ
เอาสุดก็ได้แต่เจ้าจะยกไหวไหม ความสูงเจ้าจะได้ไหม แล้ว
เอา
สี่ไปได้นะ
ไปหารถมัน
มันขึ้นไปว่าสี่สิ
เอาเนี่ย
จั่งซั้นแหล้วเจ้ายกบ่ไหวแล้ว
มันจะยกไม่ไหว
เออมัน มันคือหลุดบัดนี้มันสุดโพด
สุดโพด
ต่อลงอีก นี่ล่ะพี่น้อง หาแนวเฮ็ดอีกแล้ว
เนี่ย ถ้ามันสี่มันสี่สุดเห็นบ่เนี่ย มันสี่รุดเลย เนี่ยแค่สามก็พอ ใช่แล้วเจ้าสิยกยาก
เออเอาไป
นั่นน่ะ
หมุนจะหมุนมาเนี่ยไอ้ไอ้จะหมุนจะหมุนผมจะหมุนเจ้ายางไปหูเจ้ายางไปไหมเจ้ายางไปเออไอ้มอดกลับมานี่
เออนี่ถึงแล้ว
เจ้ายางไปนี่เจ้ายางไปยางไปอ้อมไปยางไปเลย
นับ
เดินไปไอ้มอดจับขาผุนโอ้โหขาผุนเออ
เออพอดีน่ะเห็นบ่
บอมันมันสิเบียดรถมันเบียดสีรถ
มันเบียดอยู่แต่หมายถึงว่ามันก็ โอเค
เอาไฟออกก่อน
เอาอันเอาอันอันพาขึ้นก่อนจังเอาขึ้น
ถามแล้วแหละแม้เราบาลสีขึ้นได้ผมก็เลยเสือ
ขึ้นได้อยู่
ว่าสิ
ขึ้นได้ขึ้นได้
เอาลงมาสักก่อน
ขึ้นได้
ก็เลยว่าน่ะมันดันขึ้นไปมันตึงนะเท่า
บ่ตึงเด้ใส่มาแล้ว
เออสันเอา
เอาแต่เจ้าจะไปเถียงเราไม่พอ
อีหลีนี่ล่ะ
เอาตามวิธีแล้วหั่นล่ะ
มันแค่อยู่บ้านเหรอแม่อยู่บ้านเหรอแม่ แต่ว่ามันมาหอดเนี่ยมันคือฝืดตายมันเถอะบุ
เนาะคนมันติดสาย
มันถูกน้ำ
อ่ะอันใส่ละอันผ้าเต้นอยู่ใส่นี่ เต้ย ผ้ามันอยู่ใส่
โอ้ยมือเศร้าเอาท้ายอยี่ติฮะนี่ เอ้ยปอ
อีกสามนาทีพอ
ไปอีกไปบอล จับนี่จับนี่
นั่นให้ไปสองคนแม่เท่าผมบ่ได้ญาติเลย
ละ แก้ว แก้วแล้ว
คือโยกว่ะ
เอาอันนั้นเอาไอ้ไอ้อันผ้าเต็นท์มาใส่ เอาเจ้าสิใส่ไหนเอา โอ้สีเขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ หน้าฝนแล้วก็ต้อง หน้าฝนแล้วก็ต้องอ่ามีแนวกันฝน รถก็ติดแล้ว
เอาบอล
นี่วิธีเรา <laughs> วิธีสมมุติเขาแนะนำมันก็ง่ายไง คือสวมปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้น ปกติเขาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ อันนี้มาคลุมทีหลัง เอาลองเบิ่ง นี่
เออโอ้ยอันนี้ผ่าผ่าอีซี่ผ่าอีซี่ไล่นะมันจะนั่นโยมันกว้างกว่า
แม่นบ่
ผ่าอีซี่ไล่มันสีกว้างกว่าผ่าไอ้ลักกี้ มันเสร็จมาเพื่อประมาณสองเซน
เออ
พอเกาลงก็ได้นี่แค่ลงนี่ นี่แค่ลงซ้ายกับขวาก่อนจะเอาขึ้นไม่มันสิดึงลงมันสิลงง่าย
แม่นบ่ ตอนลงแม่นบ่
อ่าแมนแมน
อ่าแล้วแล้วแล้วนั่น
แล้วเราหากระดึงขึ้นคือเก่าเออ ถ้าอยากให้มันตึงก็คือ ปัญหาคือก้อมองนี่นี่ก้อมาดึงแต่ว่าปัญหาคือมองดึงนี่มันจะตึง
อืม
แม่นบ่
มันจะขาดคือมองนี่ มองเท้าดึงเสือกลงมาเนี่ยมันจะขาด
โอ้ ถามมันเกี่ยวข้าง ดีละ
เอาอิหยังเอ่ย ฮะ
พีเอวี
วิออกหยัง
เก่าสี่
ว่าหันเนี่ยบ่
ถูกอีกแล้ว
โอ้ย
หลุดอีกสามตัว
เนี่ยพอแล้วเนี่ยขึ้นมันขึ้นสุดแล้วไหมนี่ขึ้นสุดแล้วหรอกนี่ นี่วิธีดึงคือแค่นี้มองนี่ ซ้ายเลยขวาก็ได้นี่ถ้าจะถนัด แต่ถ้ามันแข็งหลายอย่าไปฝืน พอถ้าฝืนปุ๊บอันนี้คือหักช่วงนี้หัก
โอเค
ได้อยู่สองคูณสองก็ได้อยู่แต่ว่าสองคูณสามมันจีกวนว่าหนารถแล้วมันจีพอดีอยู่ไหมพอดีนั่ง
เขาก็บอกอยู่ว่าเอาสองกูสิกูเอาสองขึ้นสามซะเนาะว่ะ
บัดนี้เอาไฟมาติดบัดนี้
เนี่ย ถ้าตัวสองคูณสามนะพ่อสีข้อสีดีอย่างหนึ่งก็คือมันยาวออกมาข้างนอก
อืม
แม่นมันยาวออกไปพุ่น
เนี่ยยาวมาพี่
นะโอเคครับสำเร็จครับผม